Navigating New Horizons บุกเบิกขอบฟ้าแห่งอนาคต โควิด สิบเก้า กับเทคโนโลยี Contactless and Biometric Technologies ในปีคศ สองพันยี่สิบ หลายคนคงจำกันได้ว่า อุตสาหกรรมการบินต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การเดินทางทางอากาศถูกจำกัด ผนวกกับมาตรการการเว้นระยะห่างกลายเป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสำคัญหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาและผลักดันการใช้งานอย่างก้าวกระโดดคือเทคโนโลยีไร้สัมผัสและระบบไบโอเมตริก เทคโนโลยีชีวภาพอัจฉริยะนี้ถูกนำมาใช้ในสนามบินต่างๆทั่วโลกเพื่อตอบโจทย์การเว้นระยะห่างในสังคม เนื่องจากระบบดังกล่าวสามารถจดจำใบหน้ารวบรัดกระบวนการตรวจสอบตัวตนตั้งแต่ขั้นตอนการเช็คอินโหลดสัมภาระตลอดจนการขึ้นเครื่อง ซึ่งการปรับเปลี่ยนในรูปแบบใหม่นี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถช่วยลดจุดสัมผัสทางกายภาพ รวมถึงลดเวลาในการเข้าคิวได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สนามบินมิวนิกนั้นมีการนำเทคโนโลยีไบโอเมตริกมาใช้ตั้งแต่ปีคศ สองพันยี่สิบ โดยระบบนี้สามารถช่วยวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพและพฤติกรรมของนักเดินทางได้อย่างแม่นยำสอดคล้องกับระเบียบการคุ้มครองข้อมูลของสหภาพยุโรปสำหรับในประเทศไทยได้มีการนำเทคโนโลยีไบโอเมตริกส์รูปแบบเช็คอินด้วยตนเองแบบอัตโนมัติหรือที่เรียกว่า Common Use Self-Service หรือ ซี ยู เอส เอส มาใช้แล้วที่สนามบินสุวรรณภูมิ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าที่เข้ามาช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้โดยสารนับตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงสนามบินในปัจจุบันมีสายการบินเข้าร่วมให้บริการแล้วถึง ยี่สิบสอง สายการบิน ซึ่งในอนาคตมีการคาดการณ์ว่าเทคโนโลยีไร้สัมผัสและระบบไบโอเมตริกนี้จะถูกนำมาใช้ในขั้นตอนการเช็คอินเพิ่มขึ้นกว่าอีก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับการกระจายตัวมากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน จุดทั่วโลกภายในปีคศ สองพันสามสิบ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยลดจำนวนพนักงานเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลภายในไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรูปแบบพฤติกรรมการเดินทางและการลดโอกาสในการก่อการร้ายเนื่องจากเทคโนโลยีไบโอเมตริกสามารถระบุอัตลักษณ์ทางพฤติกรรมของบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย Sustainable กับ Electric Aircraft Technology ในการประชุม คอป ยี่สิบแปด ทั่วโลกได้ตกลงกันว่าจะเปลี่ยนผ่านการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลและได้วางเป้าหมายร่วมกันในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีคศ สองพันห้าสิบ โดยทั่วโลกได้พยายามผลักดันเทคโนโลยีใหม่ๆและปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นพลังงานทดแทนรูปแบบอื่นๆจากสถิติพบว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมการขนส่งมีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คิดเป็นอัตราส่วนสูงถึงหนึ่งในสี่ซึ่งในสัดส่วนนี้การขนส่งทางอากาศถือว่ามีอัตราส่วนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงเป็นอันดับที่สองรองจากการขนส่งทางถนนในระยะเวลาภายในหนึ่งวันมีเที่ยวบินให้บริการทั่วโลกกว่า หนึ่งแสน เที่ยวบินมีเที่ยวบินระยะสั้นถึง สามส บสองเปอร์เซ็นต์ ในทวีปยุโรปเอง มีเที่ยวบินในระยะสั้นเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ กับปล่อยมลพิษเป็นสัดส่วนถึงเกือบ หนึ่งในสี่ ของมลพิษทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการเดินทางทางอากาศภายในทวีป หนึ่งในก้าวสำคัญของการมุ่งหน้าสู่การบินที่ยั่งยืน ได้เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน คศ สองพันยี่สิบสาม เมื่อสายการบิน Virgin Atlantic นำร่องใช้เชื้อเพลิงอากาศยานชีวภาพ หรือ Sustainable Aviation Fuels ซึ่งเป็นการนำน้ำมันที่ใช้แล้วจากการปรุงอาหารในครัวเรือน วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และขยะอาหารต่างๆ มาแปรรูปเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อใช้เป็นพลังงาน ขับเคลื่อนเที่ยวบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นครั้งแรกของโลก นับว่าเป็นการใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลแบบดั้งเดิม สายการบิน EasyJet ที่ประกาศจับมือกับ Wright Electric เพื่อพัฒนาเครื่องบินไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยแปดสิบหก ที่นั่ง โดยความร่วมมือดังกล่าว มีเป้าหมายเพื่อให้บริการในเส้นทางระยะสั้น ดี เอช แอล Express และ Eviation ผู้ผลิตเครื่องบินไฟฟ้าระดับโลก ได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนการพัฒนาเครื่องบินไฟฟ้า เพื่อการขนส่งสินค้าที่มีชื่อว่า Alice ที่สามารถบรรทุกสินค้าได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม โดย Alice สามารถบินได้ไกลกว่า แปดร้อยสิบห้า กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม ข้อจำกัดของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในปัจจุบัน ก็ยังคงเป็นความท้าทายที่สำคัญของการพัฒนาเครื่องบินไฟฟ้า การขับเคลื่อนเครื่องบินยอดนิยมอย่าง Boeing เจ็ดสามเจ็ด จะต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักถึง สามสิบห้า ตัน ซึ่งถือว่ายังส่งผลกระทบอย่างมากต่อประสิทธิภาพและความจุของเครื่องบินในขณะนี้ ศักยภาพของเครื่องบินไฟฟ้าที่จะช่วยลดคาร์บอนฟุตพรินท์นั้นมีความสำคัญอย่างมากต่ออุตสาหกรรมการบินทั่วโลก นอกจากการพัฒนาระบบเครื่องบินไฟฟ้าของบริษัทต่างๆอย่างต่อเนื่องแล้ว อุตสาหกรรมการบินยังเริ่มมีการนำปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาใช้เพื่อปรับปรุงเส้นทางการบินให้มีประสิทธิภาพ โดยระบบดังกล่าวสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล รวมไปถึงรูปแบบสภาพอากาศ การจราจรทางอากาศ และตัวชี้วัดประสิทธิภาพบนเครื่องบิน ซึ่งนอกจากจะเป็นการเพิ่มความคล่องตัวให้แก่การจราจรทางอากาศแล้ว ยังสามารถช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง รวมถึงการปล่อยมลพิษสู่ชั้นบรรยากาศได้อีกทางหนึ่งด้วย ตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนี้คือ ระบบ Flyways เอ ไอ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสายการบิน阿拉สกาและ Airspace Intelligence ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง ระบบดังกล่าวสามารถช่วยลดระยะเวลาบินได้ลงเฉลี่ย ห้า นาทีต่อเที่ยวบิน นอกจากนี้ American Airlines ก็กำลังใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ของ Google Cloud มาใช้เพื่อวิเคราะห์และคาดการณ์รูปแบบของกระแสลม ซึ่งสามารถช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเที่ยวบิน ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความน่าสนใจ และแนวโน้มการปรับตัวของอุตสาหกรรมการบิน ต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงหลังโควิด สิบเก้า หรือ New Normal และแนวทางการเปลี่ยนผ่านสู่เป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะไม่ว่าจะในยุคไหน การเดินทางก็จะยังคงมีความสำคัญอยู่เสมอ ทั้งมิติด้านเศรษฐกิจ สังคม และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าเป้าหมายการไปสู่ Net Zero จะยากลำบากแค่ไหน การพัฒนาของเทคโนโลยีและองค์ความรู้ของมนุษย์ ก็จะช่วยผลักดันให้อุตสาหกรรมการบิน ก้าวเข้าสู่เป้าหมายการเดินทางอย่างยั่งยืนในท้ายที่สุดนั่นเอง